ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวคนดังระบุว่า รูเบน อโมริม กุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนคว้าแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาเสริมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม แม้ว่าเขาจะแสดงความพอใจกับฟอร์มของดีเอโก้ ดาโลที่ปรับบทบาทมาเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย อโมริมแฮปปี้กับดาโล แต่ต้องการแบ็กซ้ายธรรมชาติ แม้ว่าดาโลจะโชว์ศักยภาพได้ดีในแง่ของความเป็นมืออาชีพและการเล่นเกมรับ แต่โรมาโน่เปิดเผยว่า อโมริมต้องการผู้เล่นที่สามารถทำประจำการในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้เป็นประจำ โดยเขาต้องการให้ดาโลกลับไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัดคือแบ็กขวา แมนยูไนเต็ดมีรายชื่อนักเตะเป้าหมายหลายรายสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้าย มิลอส เคอร์เคสดาวรุ่งจากบอร์นมัธ ซึ่งมีฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจในพรีเมียร์ลีก และอาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการสร้างทีมในระยะยาว อัลฟอนโซ เดวิส ซูเปอร์สตาร์จากบาเยิร์นมิวนิก ที่กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ เดวิสสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมอื่นได้ในเดือนมกราคม แต่มีข่าวว่าเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด โรมาโน่เสริมว่าการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น ค่าตัว ความพร้อมของนักเตะ และโอกาสในตลาดซื้อขาย โดยอาจเกิดขึ้นในเดือนมกราคมหรือเลื่อนไปช่วงซัมเมอร์ แมนยูไนเต็ดต้องการนักเตะในตำแหน่งนี้อย่างแน่นอน มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในตลาด แต่พวกเขากำลังพิจารณาตัวเลือกที่ดีที่สุด การเสริมแบ็กซ้ายคนใหม่ถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของอโมริมในการพัฒนาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อกลับมาแข็งแกร่งในสนามและแข่งขันในระดับสูงต่อไป